น้อยคนมากนะครับที่จะรู้ว่าหัวปรับแรงดันแก๊สหุงต้มต้องมีการเปลี่ยนทุก 5 ปี ทำไมถึงต้องเปลี่ยนแล้วถ้าไม่เปลี่ยนจะมีอันตรายยังไง เดี๋ยวไปพูดคุยกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม สิ่งที่เกือบจะทุกบ้านต้องใช้ทำอาหารอยู่ทุกวันก็คือเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สตามบ้านหรือว่าเตาแก๊สตามร้านอาหารที่ใช้ไฟแรง ผมว่าเกือบจะทุกที่ก็แทบจะไม่เคยเปลี่ยนชุดสายแก๊สหรือว่าหัวปรับแรงดันเลยนะครับ ซึ่งกว่าจะรู้ตัวก็อาจจะเกิดแก๊สรั่วหรือว่าอุบัติเหตุเพลิงไหม้ซะก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นโดยดูที่หัวปรับแรงดันกันนะครับ ปกติแล้วผู้ใช้งานเตาแก๊สจะไม่ค่อยรู้จักหัวปรับแรงดันที่ถังแก๊สนะครับ ซึ่งมักจะซื้อมาพร้อมๆกับเตาแก๊สแล้วก็ร้านแก๊สเป็นคนติดตั้งให้ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหัวปรับแรงดันทั้ง2แบบดูก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือเตาแก๊สที่ใช้งานตามบ้าน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวปรับแรงดันต่ำที่รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะได้ชื่อว่าหัวปรับแรงดัน แต่จะสังเกตว่ามันไม่มีที่ให้ปรับแรงดันเลยนะครับผม เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทางผู้ผลิตเขาก็จะปรับแรงดันมาให้พอดีกับเตาในครัวเรือนอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราจะสามารถปรับได้โดยการหมุนฝาตรงนี้ออกมาแล้วก็ปรับข้างในนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรจะปรับเลยนะครับผม เพราะว่าอาจจะทำให้แรงดันสูงเกินไป แล้วก็ทำให้เตาแก๊สของเรารั่วได้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามทำเลยนะครับผม โดยที่หัวปรับแรงดันนี้ก็จะพิเศษหน่อยที่มีเกจวัดแรงดันที่จะบอกเราได้ว่าตอนนี้แก๊สเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเข็มยังชี้ไปในช่วงสีเขียวแสดงว่าแก๊สยังเหลือในถังในระดับที่ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงสีเหลืองแสดงว่าใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม safety ซึ่งมันจะทำงานโดยการหยุดจ่ายแก๊สถ้าเกิดเหตุการณ์สายแก๊สหลุดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดหัวแก๊สแล้วก็ที่เกจจะเห็นว่ามีแก๊สวิ่งอยู่นะครับผม จะสังเกตว่าถ้าเกิดเหตุการณ์สายหลุดขึ้นมา เกจตรงนี้จะอยู่ที่0นะครับ แล้วก็สายแก๊สตรงนี้จะไม่มีแก๊สออกมาแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ โอเค จะเห็นว่าเราเปิดแก๊สอยู่นะครับ แต่ว่าแก๊สมันไม่ออกมาจากปลายสาย หลังจากที่เราต่อสายแก๊สกลับเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เปิดแก๊สอีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าเกจวัดแรงดันมันยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมากดปุ่ม safety ก่อน มันก็จะปล่อยแรงดันแก๊สกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้แก๊สได้ตามปกติ ซึ่งอาจจะเป็นเคสที่เกิดได้ไม่บ่อย ถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งที่ถูกต้อง แต่ยังไงก็ตามการมีปุ่ม safety ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้นะครับ ซึ่งผมก็มีเอาหัวปรับแรงดันต่ำอีกรุ่นหนึ่งมาเหมือนกัน รุ่นนี้จะไม่มีเกจวัดแรงดัน แต่ว่ามีปุ่ม safety นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเอาไปติดอีกที่หนึ่ง เตาแก๊สตามร้านอาหารก็จะแตกต่างออกไปนะครับ เพราะว่าเขาก็จะใช้ไฟแรง ยกตัวอย่างเช่นหัวแก๊ส KB5 High Speed อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้เตาลักษณะนี้เราก็ต้องใช้เป็นหัวปรับแรงดันสูง ซึ่งก็จะมีวาล์วปรับแรงดันในตัวนะครับ ทั้งนี้การใช้หัวปรับแรงดันผิดประเภท อย่างเช่นการใช้หัวปรับแรงดันสูงไปใช้กับเตาในครัวเรือน แรงดันของหัวแก๊สที่ออกมาจากวาล์วปรับแรงดันสูง ก็อาจจะทำให้วาล์วที่เตาแก๊สรั่วได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะปิดแก๊สได้สนิทนะครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายมากห้ามทำนะครับ สิ่งที่หัวปรับแรงดันแก๊สมีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแรงดันต่ำหรือว่าแรงดันสูง ก็คือยางไดอะแฟรมที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นยางไดอะแฟรมที่ไว้ควบคุมแรงดันของแก๊สนะครับผม ซึ่งทั้งหัวปรับแรงดันต่ำหรือว่าหัวปรับแรงดันสูงก็จะมียางตัวนี้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ขึ้นชื่อว่ามันเป็นยางไม่ว่าเราจะใช้แก๊สหรือไม่ก็ตามนะครับ นานวันเข้าจะเริ่มแข็งกระด้างไม่ยืดหยุ่น ก็จะทำให้ความสามารถในการควบคุมแก๊สขาออกลดลง ก็จะทำให้การปล่อยแก๊สไปยังเตาแรงขึ้นกว่าค่าที่ตั้งเอาไว้นะครับ เป็นสาเหตุให้วาล์วแก๊สที่ปรับไฟแรงเบาที่เตาแก๊สรั่วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แก๊สรั่วในห้องครัว และกว่าจะรู้ก็อาจจะสายเกินไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงซีลยางตรงนี้นะครับ มันก็เสื่อมสภาพได้เช่นเดียวกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนหัวปรับแรงดันแก๊สทุก 5 ปี ก็ยังดีกว่าเกิดเหตุการณ์แล้วมาเสียใจทีหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับยางรถยนต์ที่เราควรจะเปลี่ยนเมื่ออายุครบหรือว่าครบระยะนะครับผม นอกจากนี้เราก็ควรจะตรวจสอบความปลอดภัยของการใช้แก๊สหุงต้มจุดอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นสายแก๊สแข็งแล้วหรือเปล่า ที่จุดเชื่อมต่อต่างๆ มีแก๊สรั่วหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ให้เราลองเปิดหัวแก๊สดูนะครับ เปิดแล้วแล้วลองเอาสกอตไบรท์ชุบน้ำยาล้างจานมาห่อดู ถ้าเกิดว่ามีฟองอากาศผุดขึ้นมาแสดงว่ามันมีการรั่วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แสดงว่าไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีแก๊สรั่วจะมีฟองอากาศผุดๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้เราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนหัวปรับแรงดันแก๊สทุกๆ 5 ปี เท่านี้ก็จะปลอดภัยไม่มีแก๊สรั่วนะครับ ในที่นี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Lucky Flame ด้วยนะครับ Lucky Flame เขาก็อยู่มา 48 ปีแล้วก็ยังคงคุณภาพคู่ครัวไทยมาโดยตลอดนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy's Tips ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ